ของรัฐบาลในปีนี้ท่องเที่ยววิถีไทยนะครับมีทั้งปี นะทุกภาคมีทั้งปี ขอขอบคุณเจ้าที่ทุกส่วนนะครับเสียสละทำงานในช่วงวันหยุดเพื่ออำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนทุกคน ที่ให้ความร่วมมือรัฐบาลเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับต้อนรับผู้มาเยือนผมไม่ห่วงอุบัติเหตุอย่างเดียวเมาสุรา ไม่งั้นกลับมาที่รัฐบาลหมดอะรัฐบาลเปิดวันหยุดยาวเกินไปคนก็เลย ดื่มสุรามากแล้วก็เกิดอุบัติเหตุมากอ่ะดูทีนะมันกลับมาผมหมดอะ สร้างจักรยานยนต์กับพี่จุดสร้าง ทางจักรยาน นะก็มีรถชนก็บอกผมไม่ปลอดภัย แล้วผมจะทำอะไรได้ล่ะทุกคนก็ต้องไปช่วยกันทีครับนะทำแล้วมันต้องมีคนรักษามีคนดูแล นะทุกคนก็ต้องทำกันต่อนะครับ ให้แบ่งความรับผิดชอบกันไปใครไม่ทำบอกมานะเจ้าที่ไหนไม่สนใจบอกมา แจ้งศูนย์ดำรงธรรมทุกที่นะไปแจ้งมานะเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเทศกาลผักผลไม้ไทยคุณภาพนะครับอังคารที่หก นะถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะ มีทั้งผักทั้งผลไม้เมื่อวานผมไปเปิดมาวันก่อนเนี้ยนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ให้ต่างชาติใครมาเยี่ยมผมผมก็ส่งไปนั่นแหละ ไปเดินตลาดผมนี่แหละนะตลาดทำเนียบเนี่ยทุกคนชื่นชมนะครับประเทศไทย ผลไม้อร่อยเมื่อวาน ผมก็พาเขารับประทานบางคนบางทูต ไม่เคยทานทุเรียนเพราะมันกลิ่นเหม็น นะผมก็เป็นพ่อค้านะชักชวนเขากินเขาชิมดู ก็อุดจมูกกินก่อนก็ได้นะตอนหลังก็เห็นเปิดจมูกกินกินกันหมดอ่ะเขาบอกมันอร่อยนะเพราะว่าเป็นทุเรียนเก่าพวงมณีก็มี นะทุเรียนอะไรที่หายากก็มี แล้วก็อะไรล่ะ อืมมะม่วงมีทั้งขนาดเล็กยันขนาดใหญ่อะนะสีม่วงสีแดงมีหมด นะไปดูสิครับว่างๆมาดูนะตอนนี้เป็นทำเต็นท์ติดแอร์ด้วยนะมันอาจจะแอร์ไม่ค่อยเย็นนักเพราะมันพื้นที่มันยาวไงมันใหญ่แล้วเป็นเป็นผ้าใบพลาสติกนะก็ก็อย่างน้อยก็ดีกว่าเดิมมั้งนะเดิมเห็นว่าร้อนๆก็เลยมาเย็นๆวันนี้มาได้ทั้งวันนะครับแล้วผลไม้จะได้ไม่เสียไงก็เย็นนิดหน่อยนะ นะเย็นมากกว่านี้ก็ไม่รู้จะทำไงนะถือพัดลมมาพัดคนละอันแล้วกันนะมาช่วยกัน นะเพราะฉะนั้นเราก็ คาดหวังว่าให้เขารู้จัก เกษตรกรที่เข้ามาหลายจังหวัดนะครับหลายจังหวัดแล้วเขาบอกผมมาอันหนึ่งผมก็เออ เขาก็บอกว่าเขาเขาได้มาเจอนายกเนี่ย เขาเขาเข้าใจ เพราะว่าเขาฟังจากวันศุกร์ของผมเนี่ย วันแรกเขาบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเพราะผมพูดเร็วไง หลังๆเขาก็พยายามอดทนฟังหน่อยจนกระทั่งเขาเริ่มฟังรู้เรื่องแล้วเขาบอกเออมีสาระผมก็ชื่นใจนะเขาก็ไม่ได้จบอะไรสูงมาหรอก ดูถูกเขาไม่ได้แต่เขาบอกอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วเขามีโอกาสมาตลาดแบบนี้ไปเข้ากับตลาดชุมชนเดี๋ยวก็ส่งเสร็จไปจับเข้ามา เอส เอ็ม อี เข้ามาส่งเสริมการส่งออกผมก็แนะนำเขาไอ้ไอ้ขนมที่มันทำจากอะไรนะ เป็น สำเร็จรูปอะนะเช่นทุเรียนกวนอะไร กวนๆทั้งหมดอะนะทำมาเป็นกล่องๆอย่างเงี้ยมันขายไปก็ขายได้กล่องเดียวอะใครจะไปกินกันหมดกล่อง ก็ไปทำเป็นทอฟฟี่สิครับทำมาห่อเล็กๆ ทุเรียนเนี่ยขายได้อยู่แล้วท่านขายเป็นแพ็คนี้มันจะไปขายหมดได้ไงท่านทำเป็นทอฟฟี่ขายห้าสิบร้อย ท็อปเม็ดอะในถุงอะมันขายได้มากกว่าแผงไอ้นี่เขาบอกเออจริงจริงจริง นะอีกอันคือแพ็กเกจเนี่ยต้องสวยๆหน่อยถ้าขายอาเซียนก็โอเคธรรมดาเพราะรสนิยมมาเดียวกันฉูดฉาดสีแต่ถ้าขายยุโรปขายตะวันตกเนี่ยมันต้องคลาสสิกมันต้องมีการ เขาเรียกอะไรล่ะดีไซน์ ออกแบบให้ดีอ่ะมันต้องมีดีไซเนอร์ทุกอย่างอ่ะการค้าขายเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้ได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยนะครับได้ขยายผลต่อยอดไปยังท้องถิ่นต่างๆด้วยคือมันขาดแคลนตรงตลาดไงวันนี้ตลาดชุมชนนะก็เตรียมเร่งมาอยู่นะครับเรื่องเมล็ดพันธุ์พืชเรื่องการขายปลีกขายส่งก็มีปัญหาหมดหาว่าผมไปเอื้อประโยชน์ให้กับพ่อค้ารายใหญ่ก็ผมกำลังสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเนี่ยสร้างตลาดของชุมชนตลาดของของชาวบ้านเอาของมาขาย ใครมีสตางค์ก็ขึ้นห้างก็ไปใครไม่มีสตางค์ก็มาสำคัญแต่ตรงนี้สร้างหรือยังกำลังสร้างอยู่ สองพัน กว่าแห่ง นะเรื่องเม็ดพันธุ์ก็กำลังสร้างอยู่จะได้ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์เข้ามากนักอะไรทำนองเนี่ยแต่มันก็ต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกันผมไม่หยุดตรงนี้แล้วจะทำไงเศรษฐกิจอื่นมันจะไปยังไงมันผูกพันเชื่อมโยงหมดอ่ะเขาเรียกว่า connectivity ความเชื่อมโยงนะครับโซ่เศรษฐกิจนะวันนี้ผมก็พูดมาเยอะแล้วนะ แล้วต่อไปนะครับผมก็ขอเชิญท่านดรวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลด้านกฎหมายกระบวนการยุติธรรมมาพูดคุยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับงานในความรับผิดชอบนะครับก็สำคัญที่สุดคือกฎหมายกฎหมายมีไว้ให้คนอยู่ร่วมกันได้ กฎหมายไม่ใช่เป็นกฎหมายเพื่อสร้างความขัดแย้งเพราะฉะนั้นกฎหมายจะใช้เมื่อมันมัน มันไม่เรียบร้อยถึงต้องใช้กฎหมายถ้าสังคมมันไม่เบียดเบียนกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเจ้าที่ก็สบาย นะ งานก็น้อยลงก็หงุดหงิดน้อยลงนะ และไม่ต้องบังคับใช้กฎหมายมากนักไม่ต้องใช้ความรุนแรงประชาชนก็มีความสุขถ้าทุกคนรู้จักบทบาทของตัวเองอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่มันก็ลดความขัดแย้งแล้วไงมันก็พ่อแม่พี่น้องด้วยกันทั้งนั้นน่ะตำรวจก็ลูกท่านทหารก็ลูกท่านใช่ไหมนักการเมืองก็ลูกท่านเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยต้องร่วมมือกันสร้างชาตินะครับขอขอท่านอย่างเดียวนะผมก็ทำเต็มที่นะไม่มีท้อแท้พยายามทำให้ที่สุดนะจนถึงที่สุดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการในวันนี้ผมมีรัฐมนตรี อีกท่านหนึ่ง ที่มาช่วยให้ความกระจ่างแจ้ง ในเรื่องเกี่ยวกับกฎบัตรกฎหมายซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของรัฐบาล นั่นก็คือพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พักนี้เราพูดกันมากถึงคำว่าหลักนิติธรรม หลักนี้จะหมายถึงอะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ดูจะขึ้นใจกันทั่วไปก็คือ หลักที่อาศัยว่าการทำงานการบริหารราชการแผ่นดิน การใช้อำนาจใดๆของรัฐจะต้องมีกฎหมายเป็นฐานรองรับหรือเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ไม่ใช่บริหารไปตามอำเภอใจหรือตามความประสงค์ของผู้มีอำนาจ และนอกจากว่าจะต้องมีกฎบัตรกฎหมายเป็นเครื่องมือแล้ว กฎหมายนั้นต้องเป็นกฎหมายที่ดี เป็นกฎหมายที่อำนวยความเป็นธรรม เป็นกฎหมายที่ขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆ และเป็นกฎหมายที่ตอบสนองความต้องการของประชาชน ภารกิจของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายจึงเป็นเรื่องใหญ่อยู่ แต่เรื่องนี้รัฐบาลนึกเองคิดเอง แล้วก็จะออกมาเป็นกฎหมายเองโดยลำพังไม่ได้ อย่างมากก็ได้แต่คิดดำริ แล้วก็เสนอไปยังองค์กรที่มีอำนาจ เช่นในขณะนี้ก็คือสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ รัฐบาลชุดนี้ได้บริหารราชการแผ่นดินมาจนถึงบัดนี้เป็นเวลาประมาณ แปด เดือน ในระยะเวลา แปด เดือนนี้ได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่การพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้ว กว่า หนึ่งร้อย ฉบับ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ฉบับ และที่ผ่านการพิจารณาออกมาจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยบ้าง ทรงลงพระปรมาภิไธยและประกาศใช้เป็นกฎหมายแล้วบ้าง มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ฉบับด้วยกัน เรื่องนี้จะอาศัยตัวเลขหรือสถิติมาวัดกันว่ามากหรือน้อยคงไม่ได้ อยู่ที่ว่ากฎหมายเหล่านั้นมีความจำเป็นมีเนื้อหาสาระอย่างไร ตอบสนองความต้องการของประชาชนหรือไม่เพียงไร รัฐบาลต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้ทราบว่า ในบรรดากฎหมายทั้งหลายที่เตรียมจะเข้าสู่สภาก็ดีกำลังอยู่ในสภาก็ดี หรือผ่านการพิจารณาออกมาจากสภาแล้วก็ดี จัดเป็นกลุ่มสำคัญได้ทั้งหมด ห้า กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม ซึ่งอีกสักครู่ผมจะขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมช่วยชี้แจง กลุ่มที่สองเป็นกฎหมาย ที่เกี่ยวกับพันธกรณีระหว่างประเทศ เราไปลงนามบ้างไปผูกพันบ้าง แล้วก็ยังไม่ได้ออกกฎบัตรกฎหมายมาให้เขา ครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่จะเร่งรัดกฎหมายเหล่านั้นออกมา กฎหมายที่อยู่ในกลุ่มที่สองกฎหมายตามพันธกรณี เช่นกฎหมายที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ กฎหมายที่เกี่ยวกับการควบคุมการค้างาช้าง กฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่า เป็นต้น กลุ่มที่สามก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับระบบราชการ ที่ได้ผลักดันกันจนกระทั่งคลอดออกมาแล้วเวลานี้ใช้บังคับ ก็คือกฎหมายเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวก ในการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะอนุญาตอนุมัติให้แก่ประชาชน ซึ่งตามกฎหมายที่กำหนดให้ประชาชนต้องไปขออนุญาตไปอนุมัติ ไปขอขึ้นทะเบียนลงทะเบียนอะไรกันอยู่เนี่ยมีประมาณเกือบห้าร้อยฉบับ คิดเป็นงานที่ต้องไปขออนุญาตอนุมัติประมาณ สองพันห้าร้อย งาน และท่านผู้ชมลองคิดดูว่าในอดีต มันยุ่งยากขนาดไหนมันล่าช้าขนาดไหนบางทีเจ้าหน้าที่ใช้เวลาพิจารณานานเหลือเกินเป็นปีกว่าจะอนุญาตอนุมัติมา บางครั้งไม่โปร่งใสบางครั้งนำไปสู่ข้อกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่เรียกรับสินบนบ้างใต้โต๊ะบ้างทวงเวลาให้ล่าช้าบ้าง บัดนี้มีกฎหมายออกมาแล้วเพื่อควบคุมกำหนดเวลาในการอนุญาตอนุมัติให้ชัดเจนและกำหนดว่าจะต้องขอเอกสารอะไรจากประชาชนจะขาดจะเกินจากนั้นไม่ได้และต้องประกาศให้ประชาชนทราบ อย่างนี้ถือว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับกลุ่มของระบบราชการ หรือนอกจากนั้นที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับการขึ้นเงินเดือนหรือปรับเงินเดือนของข้าราชการชั้นผู้น้อยห้าประเภท ได้แก่ข้าราชการพลเรือนข้าราชการตำรวจข้าราชการทหารข้าราชการครูและข้าราชการรัฐสภาพวกนี้ก็ได้อานิสงส์จากกฎหมายที่ได้ออกมาเพื่อปรับเงินเดือนแล้วย้อนหลังไปจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งธันวาคมปีที่ผ่านมานั่นเป็นกลุ่มที่สาม